สวัสดีครับ ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ คือข้อนี้เป็นข้อที่พี่มองว่าโอ้ไม่ได้ยากเลยข้อนี้เป็นข้อที่แบบง่ายๆเลยนะครับ ลองมาดูโจทย์กัน เขาบอกว่าจากรูปอุ้ยจากรูปนะครับนี่สี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D มีพื้นที่เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า ตารางหน่วย หมายความว่าไง หมายความว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี้ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า เนาะนี่ A B C D ถูกไหมครับ เขาบอกว่าจุด E และจุด F อยู่บนด้าน เอ บี และด้าน บี ซี ตามลำดับ คือโจทย์ให้มาหมดแล้วเนี่ยจุด E อยู่บนด้าน เอ บี แล้วก็จุด F อยู่บนด้าน ซี บี อ่ะเขาบอกว่าถ้า เอ อี ต่อ อี บี ก็คือ เอ อี คือตรงนี้ ต่อ อี บี มีค่าเท่ากับ สี่ต่อสาม ความหมายตรงนี้ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนว่าเราจะแทน เอ อี เป็น สี่ ไม่ได้ แล้วก็แทน บี อี เป็น สาม ไม่ได้ เพราะว่า เอ อี ต่อ บี อี มันเป็นอัตราส่วนถูกไหมครับ เดี๋ยวพี่จะลองเขียนเป็นเศษส่วนให้ดู มันจะกลายเป็นแบบนี้ เอ อี หารด้วย บี อี ใช่ไหมครับ มันคือ สี่ส่วนสาม จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ สี่ส่วนสาม ก็ได้ มันอาจจะเป็น หก อ่าไม่ใช่เป็น แปดส่วนหก ก็ได้ คือเราคูณ สอง เข้าไป แล้วเกิดการตัดทอนเป็นอย่างต่ำได้ สี่ส่วนสาม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว เอ อี เนี่ยมันไม่ได้ยาว สี่ แล้วก็ บี อี แบบ แล้วก็ อี บี เนี่ยไม่ได้ยาว สาม นะครับ เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนเรื่องอัตราส่วน เพราะฉะนั้นเวลาเราไม่รู้ใช่ไหมครับ เราก็จะให้เป็น สี่เอ็กซ์ กับ สามเอ็กซ์ เลย ก็คือไอ้ตัว x ตัวนี้แหละ คือตัวที่มันโดนตัดออกให้ให้ เอ อี ต่อ อี บี เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะนั้นเวลาเราเจออัตราส่วน ถ้าเราจะเขียนแยกเราเขียนเป็นใส่ตัวแปร x คูณเข้าไปแค่นั้นเองครับ อ่ะ พอเราได้ เอ อี กับ อี บี แล้ว ต่อไปโจทย์บอกว่า บี เอฟ กับ เอฟ ซี เท่ากับ สองต่อสาม เหมือนกันครับ ก็ให้เป็น บี เอฟ เป็น สอง วาย เอฟ ซี เป็น สาม วาย เทียบเป็นแบบนี้เพราะว่าใช้ตัวแปร x เหมือนกันไม่ได้ เพราะว่าไอตัวที่ตัดอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะครับ อ่ะ พอได้แบบนี้ยังไงต่อครับ เราก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ แสดงว่าด้านนี้ทั้งหมดยาว เจ็ดเอ็กซ์ ด้านนี้ทั้งหมดยาว ห้า วาย ซึ่งโจทย์ให้พื้นที่มาพื้นที่มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า หมายความว่าไงครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยม A B C D มันก็ต้องเท่ากับกว้างคูณยาวถูกไหมซึ่งพื้นที่สี่เหลี่ยมรู้แล้วคือ หนึ่งร้อยห้า เท่ากับกว้าง กว้างก็คือ ห้า วาย คูณยาวก็คือ สี่เอ็กซ์ โอ้ไม่ใช่ สี่เอ็กซ์ ก็คือ เจ็ดเอ็กซ์ นั่นเอง เราก็จับมาคูณกันครับ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้า เท่ากับ สามสิบห้า วาย โอ้ ตกลงไปนิดนึง ขอย่อนิดนึงนะ อ่ะ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็โอ้ สามสิบห้า เอ็กซ์ วาย นะครับ โทษที จึ๊บ นี่ x y เราก็ย้ายสามสิบห้าไปหารครับจะได้ว่า x y มีค่าเท่ากับสามนั่นเองแสดงว่า x คูณ y มีค่าเท่ากับสามเราก็ติดไว้ก่อนครับไม่ต้องทำอะไรเพราะเราทำต่อไม่ได้แล้วแต่เรารู้ว่า x กับ y เนี่ยมันคูณกันได้สามเราก็มาดูที่โจทย์ต่อครับโจทย์บอกว่าแล้วพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม อี บี เอฟ มีค่าเท่าไหร่พื้นที่สามเหลี่ยมของ อี บี เอฟ ก็คือรูปนี้ถูกไหมรูปนี้สามเหลี่ยมอ่ะมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากถามว่าพี่รู้ได้ไงว่าเป็นมุมฉากก็โจทย์บอกแล้วเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแสดงว่ามุมต้องเป็นมุมอะไรครับมุมฉากอ่าเพราะนั้นสามเหลี่ยม อี บี เอฟ เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเราอยากได้พื้นที่เราก็บอกอ่าพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐานให้ฐานเป็น อี บี คูณสูงก็คือ เอฟ บี เราก็แทนค่าลงไปครับก็เป็นหนึ่งส่วนสอง อี บี ไม่รู้ก็คือ สาม เอ็กซ์ เราก็ใส่ สาม เอ็กซ์ ลงไปปึ๊บอ่าคูณกับ เอฟ บี ก็คือ สอง วาย พอเราคูณปุ๊บเราจะเห็นว่าสองกับสองมันจะตัดกันมันจะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ วาย ซึ่งเท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยมเห็นไหมครับว่าเรารู้แล้วว่า x คูณ y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสามแล้วก็สามมาแทนในนี้เลยพอแทนปุ๊บจะได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับสามคูณสามก็คือเก้านั่นเองครับจบเรียบร้อยปิ้งเห็นไหมง่ายๆเลยครับพื้นที่สามเหลี่ยมก็เลยมีค่าเท่ากับสามคูณสามนั่นเองเรียบร้อยก็คือเก้าเห็นไหมครับว่าข้อนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับแค่น้องเขียนอัตราส่วนให้เป็นทุกอย่างก็จบแล้วโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในข้อที่สิบสองสวัสดีครับ